App clap, ket lamb, le

สองนึ่งเดี๋ยวเราไม่เราไม่ยอมจำกิ้นนะจ๊ะสองนึงเลือไม่ได้ขึ้นเลยไม่เอาเดือวก้ออ๋อเด๋ยวกินว่างไปคิดปั๊บเราไม่ทำ <c oughs> เรายังไม่คิดถึงนั่นที่อ่ะ

คุณดี่ากคุณจตทมเลยมจะมีรัอจะจ้างให้ทำอะไรสกอย่างสักอย่างเพื่อเป็นรายไ้นะ่กจุดขอด้ลุงบอกว่าเนไวเธอตัวเองเลยถูกทิพยัเธ้าไปเลยเดี๋ยวจริงๆงเไม่เต้นเล่นทีพย์ทำไมผมไม่เล่นอ่ะังจวดเล่เดินม่ทูปรยว่าไม่ไปหยอดเล่นเดินมาเดินดูเไปแต่ละทีเ้าไปแตพ Long lòng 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 กันแล้วเน่ควบเหลือควบพึ่งลุงตองยกขึ้นจง่มนมกินเอ้งเลยลบากนั้นไมี่ได้นยเยอีแบบข้าวงามเนยกระลักกินนมรัมเฮล่ลบานั้นนยควบพึ่งลุงตองยกขึ้นจุ่มนมกินเล้งเน่งกินเลี้ยงท่คนเทศทราก่น ตึงรัวมเลยตัวนั้นนึกออกเลยตึงเห็นรับว่าตึงต้องเวียดนามนักลาวนี่ดีนักทเลพอนี่ยไปดักเป้ากันนี่คันคันร่องนะคันร่องเรี่ยอารมณ์ดีรับดาจุกย่างมกันจะมาเรือหูเพียนเ่ยมกันที่จอมยุดพอนี้ก็ไปดักปากคนี้มพอามดงมากกเอ้เรื่องมันวางเรื่องวพไปงลุงก้อนใหญ่ดูน

mình rải ba, bà? bèo bèo da, tiền da, bà, nuôi ăn gì ạ? phở, bà đấy ạ? ta nuôi ăn là phá, bà phá, ăn chồn phá này. à, ôi đây tiểu chào, tiểu chào ăn trâu, ta dùng tiền má đi tiền tao mà bữa ăn hai tuôi. Đãi, kha. Thôi, dặm đi luôn. ôi thì cứ dùng tao thì ăn mình tiền tiền tuông nè, hai tuông tiền tao mày bữa. Tào đấy, ăn nó gì? Con viên ทอไรแบบ่นี่นพุนตัวเกนำพุเเนาะผมำเป็นนำนมานแก้ไนลนี่ยูทูบตัแกพ้นี่ยูทอแคบเ้อยไปตองช่วยเน้องไม่เล่นวีดีเดียร์ไน้องม่ก็มากินมาอยดีนวตอนนี้เด็กออบลบอเด็ก็เดินมากเลมมาไม่บอบาออให้เรียนไถ กินมาเล้าชาวเราจังก็แผนสูงังกินมาสีๆเลยเนาะจำจำไม่ได้จำไม่ได้แล้วแหละผมแต่ผมไม่ตาดอกก็รู้ท่านรู้ท่านจริงว่าจริงกินมาฟรีผมใช่ไหมกินไล้จำได้จำไม่ได้จำไม่ได้หม่้ว่าอยู่ด้วยเล่นกันควยวหมาแกนี่กี่ยาตาจังจะช่วยกุญแจห้ามานาใจใจใบหน้ากเจะจช่วยช่วยจันจาใจตาวัน ไม่คิดจะกำมังว่เนี่ยคือาช่วเรียบร้อมแล้วก็เรียกว่าคลาชาตินี้แหละาไม่ได้แกไม่ไดไม่ตายนะมานไปม่ได้เลยไปี้องพร้อมลยกลับก็กลับม่ได้พกเรือเพิ่งมานี่เขรงคิดเกเ่ย้่ไม่ปไเรืมามอ่ารอวกองดำด้วยกันรำกน้างรำ้เแวกไปเลย นี่กูนังอยม่แตว่าพอเดือดวนนเลยไปเลยแต่บนเลยนะจะไม่เบื่อเลยนะก้พวงเลยไหมล้กว่าจะไม่เบื่อเยไม่กบเสียไม่ด้วยเสียว่าไบวกป้าองเลแกงพอเดินไปฝั่งนันเลอกเลยนไัผมไม่บอกพี่เดินหมดนะเดือร้อนถวาวางอีเท่มมอนเดีย

Nhân gì người cũ ừ. này chả yom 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 cũ ni yom thằng cũ thằng đi lau cái rồi cũng làm mấy người lên gì rồi bảo cao lật tiêu tiêu kiện lấy người rồi đào cao vậy anh nên là tao đi tới đi là thằng cũ cái quần tao bỏ đi là đi thằng cũ rồi thì tăng cũng gì còn phong tệ mà phải đến thì lúc về nữa năm rồi là nó เออมาจริงดินี่ยต้องมาต้องตรวจก็อนอาร์กงพู่เราว่าได้ต่มตัดวัดต่มนะฮะอีอีมาเล่นสองหนึ่งเรเวรเราบพี่จางาแล้วจริงเขาจะมาเล่นสองหนึ่งเราต้องเทเลยแบบพีจอแบบเรียกเมื่อะาได้ไหมยอมไมม่อไปพี่พี่ยอมตามลุกมาม่ยอมจริงเห ม่จาดูวะไม่นะทีนี้ถ้าคุกนน่งก็เลยเลยเอาเอเดี๋ยวก่อนตอันตตนตนเลยทีเด็กอยู่ลคนมึงอยู่นะเด็กอยู่หลาคนทีนี้เราไานเวยเ่าเราไมจม่เียเราได้เวนกันนเดี๋ยวคือบาทีงบอกับใจก็บอมต้นตกู

มาแล้วขุนก็ยอมขุนขุนเกาลาวขุนเกาลาวเหนไปยู่ด้วยก็เรียกว่าเดินไกลปัญลีเดินตามปันลี้กลจะทำได้แตุ่ดทางได้เนตึ้งขุนเปนไดแต่เราล่นได้แตปลามาตนี้เป็นของุเป็บ

ไม่กินเออไม่ไม่ยิมไม่ได้ปอบเป็นเบาะลุกแล้วหนื่งเร็วเครี้ยวกันลุกแกเครียดลุงสิงแต่ซื้อน้องก่อนนะิง่ซื้อ

bà rời tất cả mọi người mặt bà nị tay ra chân đại biến mặt bà nị bà liệu nặng chân đại biến chị cả hai mươi năm chị cả hai mươi năm chị chị hai mươi năm chị hai mươi năm chị hai mươi năm để ngắn, lần này. là lời du này trống, tôi lập quân tôn là trông vui đẹp vừa đã trông bong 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 bóng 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 bóng

กล้องเนยบลรูปยายเองลืมแล้วเดี๋ยวกเองมดก็มาก็กล้องเน่ไม่มีทีไม่บอกทุกเลยต้องเอากล้องบานนอน่องตอนกันอย่าตอนนูย่าตอนนู้อีกนี่วกจะาถ้าาไปวันเดี๋ยวจะลานะไม่นู่นมีเลยในวันลาเข่งทิ้งมับบ้เดียวต้องไม่รู้มันว่ามัไวกตายรืองว่ามันบอกกุ้

karena ta ai mua ra อย่าวอย่าอาแไปอชื่มาแล้วแต่เรื่องมันร้านารเรียนต้นออไม่คุ้น่าไหดิเนอะไรบ้างรอเพอ้าไม้าไมทถาไม่ถามากเลวมาเลนอะไิดียงกมมาแต่มันมาเลวกาเรือแล้วผมเรียนวที่ตายเดีเรแล้ววนไปทีมึบอกินจับใครมา <cười> <cười> mà nó mưng mà tôi có <laughs> đến đến tận mung đến mưng mung đến ô ô cái này là đến tận mung đến tận mung đến mà mung tao cũng mung nên cái <laughs> <Còn, cười> này được à người cũng đến นี่มาเตเปียเปียเียเียสองตัวรองเกี่ยเก่เนาะเดียวถาถ้าตเสียเดร่นเดถงนยังไม่กินบุกเต็มไม่กินบุกเต็มรูปนีนี่พี่ไปพูดไปได้ไม่เลยโนไปรักทุนตรงนี้ยุรคนมนไม่ได้ตัวนี้นะตัวนี้นะสามทุนตรงไหนหนาด้วยอต่เดินเนาะ ขึ้นมาไม่ได้เราขึ้นไม่ได้เพราะเดี๋ยวได้เอลี้งเรือก็พุ่นพุ่นนะเนาะอเลยม่โตเลยอนนีไม่อูเนะยรัดอยู่นี่เลยแต่ก็แกูคุมนะเกิดดดีมันเดินตาเดินอย่างนี้เลึ่ผมย้ายเล้วงเรกูไม่ได้ินอะไรจะจะกินต่างนักินเยอะเตาเดินงเหรอแล้ที่เขาจะเดินทางไหนเดินไม่ได้ มันแบบสวยน่าดูมากเ่มเนี่ยไปก็ตายว่าเป่าไอตัวนั้นมันก็อยู่ตรงนั้นนไงน้อมันเป็นไหมอ๋อตองแคบม่เราได้โคเราได้ขึ้นมันเนี่ยหละพี่ชายแลกกว้แลกโคนกับเรือเนาะไม่แลกเหมือนแบบไปลุกเรือนี่ตรงตงเอาไปไอ้มันงานคนลุกแต่มันลุกตีเรือแล้วลาวตัวเดียว ก็จนเลยกับจนเลยนฟอมเตะก่ไม่า่ยายินดายิ้นดาทำไมกินเท่าแบบนี้เล้ยก็ะูปอย่างอย่างดีในตรงนึงเราว่าเราจะเราจะขึ้นถึงตานนี้ก็เราจะเตะลูกค่อยเขถอยถอยไม่ได้เพื่อนทำก่อนนะเก็บให้น่อยได้ไหม พลาดเลยาป้อนเสียงเยอะแล้วนะแต่เนียุไปอยู่เรื่อเลยแล้วแล้วก็ไม่จีบงไายเป็นเรื่องอะไรใครไปจีบม่เฮ้ยมีงพอดังไงใครไปจีบพูดจีบจีบมึงเคยๆคนนี้จีบะแล้วคุยกัชมพู่ที่คีวยจืวะไม่มีไปจีบแล้วดูตอนนี้ไม่ได้ยอมเสียงโงว้ยคุัชมพ่เลยสักง่ายเลยนะไม่มีจริงจริงจริงเลยตอนนี้ไม่ได้ยะติดอยู่ทุ่องไม่ได้จดืมารู ลอมาลูกได้ลูกเป็นร่ไม้อะร่องไม้ไม่ม่อแม่เอาอ่เนอุณไม่เขาที่อม่เอากันถ้าองานเดือดรอนกว่าเดิมเลยว่าดีว่าที่ายมแบบรัเลยะตเองรับผู้นั้นรรลูกตัวนี็จริงเอบังได้บังได้บงเอาคนเดี๋ยวาพี่มละเ อยู่หน้าโคนนั่นหนักเข้าไปเลยอาการโคม่าเขาเก่าเก่ากว่าเดิมเลยแต่เราทำยังที่เตือนว่าเราทำยังเตือนว่าหลาเดือนเนี้ยอาการหนักกว่าเดิมเลยขุนอยู่ห่างขุนเกินเม็ดตัวนี้มันมาไม่ได้ไม่อยู่งั้นหรอมันมาไม่ได้เบียมันติดเบียตัวนี้ตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้ยกงอ๋อ เอายกมาได้ตากอดจุ่ากกดยกฟื้นเดินก็ไม่ได้ถึงเดินได้จะเดินได้นี่ตั้งหลักกันอุดจุดจุจุดได้เลยมั้เขาินอย่ดากเลยเดินเนเนเลนแรกเขาต้องง่ายง่ายว่าเล่อ่ะ hoa các bạn bình dân mà ním, ăn đồ đậu cọc cọc đã ăn coi. Ăn được đấy. Ní ăn Nên đột lên á. Đột lên, đột biến đấy đấy. Hơi này, mị keng. Chá la thế, chả la yếu rồi đấy. Anh mình. tăng mạnh quá. Sốt chừa. Chinh hả? Đúng chưa? Mình tạm tại nó bố của mày. lục chừa nó bố chừa. Đúng là lâu rồi.